บทสุดท้ายของคำปราศัยอำลา ซึ่งเราได้ยินตามที่พ่อบอกกับพี่น้องว่าวันพฤหัสนี้เราจะได้ยินคำปราศัยอำลานี้เป็นวันสุดท้าย ซึ่งเราฟังมาอย่างต่อเนื่อง พรุ่งนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป กลับไปสู่ยอห์นบทที่ 21 เป็นการส่งท้ายพระวสารบุญยอห์น เหมาะสมกับเราที่ถวายมิสซาที่วัดเซนต์จอห์น ซึ่งพวกเราฟังคำปราศัยอำลาในห้องชั้นบน และเราได้ยินวันนี้สิ่งที่น่าทึ่ง พระเยซูเจ้าอธิษฐานภาวนาสำหรับบรรดาศิษย์ และไม่ใช่แค่นั้น แต่สำหรับผู้ที่เชื่อพวกเขาผ่านทางวาจาของเขา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนามิใช่สำหรับบรรดาพวกคนเหล่านี้เท่านั้นที่อยู่ในห้องชั้นบน แต่สำหรับทุกคน ที่ฟังบรรดาอัครสาวก พี่น้องที่รัก พ่อเชื่อเหลือเกินว่าการที่เรา ฟังพระวาจาของพระเจ้าและอยู่กับพระวาจาของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เรากำลังอยู่ในคำภาวนาอธิษฐานนี้ ที่พระเยซูเจ้าตรัส ให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่เป็นคำเรียกร้องเป็นคำขอจากพระเยซู ข้าแต่พระบิดาข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนาเพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ความเป็นหนึ่งเดียวนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ในท่ามกลางความแตกต่างแต่อันที่จริงความแตกต่างไม่ได้แปลว่าแตกแยก ความแตกต่างเป็นความสวยงาม ถ้าเราโฟกัสอยู่ที่พระวาจาซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ยิน โปรดบันดาลให้พวกเขาศักดิ์สิทธิ์ในความจริงพระวาจาของพระองค์คือความจริง บทที่17ข้อที่17เราจะศักดิ์สิทธิ์เราจะอยู่ในพระวาจาของพระเจ้าและคำภาวนาของพระเยซูเจ้าสำหรับบรรดาศิษย์ไม่ใช่แค่คำภาวนาสำหรับบรรดาสมณะ แต่เป็นคำภาวนาสำหรับทุกคนจริงๆพี่น้องที่รักปี 2015 เวลานั้นโป๊ปฟรังซิสยังไม่ได้มาบ้านเรา พระองค์เสด็จไปฟิลิปปินส์ ในเดือนมกราคม พ่อจำได้ว่า พ่ออยู่ที่บ้านเนียนใหญ่เวลานั้น แล้วพ่อก็เฝ้าติดตามการเสด็จของพระองค์ที่จะไปฟิลิปปินส์ แล้วพ่อก็ดู route ที่พระองค์จะบินผ่าน และมีช่วงเวลาหนึ่งเพื่อจะไปฟิลิปปินส์พระองค์เสด็จผ่านประเทศไทยบนเครื่องบิน พ่อจำได้ว่าพ่อรู้สึกดีเวลานี้พูดยังรู้สึกดีแบบนั้น รู้สึกตื่นเต้นขนลุก สันตบิดรที่ชื่อฟรังซิสเสด็จผ่านประเทศไทย แม้บนน่านฟ้า พ่อรู้สึกดีใจ และรู้สึกว่าไม่ได้เคยคิดว่าพระองค์จะเสด็จมาประเทศไทยหรอก รู้แต่ว่าพระองค์เสด็จไปฟิลิปปินส์แค่นี้ก็ดีใจแล้ว และที่ฟิลิปปินส์นั้นพ่อจำได้และไม่ลืมและพ่อดูหลายรอบ เวลาที่มิสซาใหญ่ที่ลูเนตาแกรนด์สแตนที่อยู่ริมน่าจะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ ที่นั่นพระสันตะปาปาถวายมิสซาพร้อมกับชาวฟิลิปปินส์ประมาณ6ล้านคน6ล้านคน เราจัดมิสซารับเสด็จแค่ 50,000 คนเราก็จะแย่แล้ว ที่นั่น6ล้านคน แล้ววันนั้นพระคาร์ดินัลตาเกลได้กล่าวสุนทรพจน์กับพระสันตะปาปาที่เสด็จเยือนเป็นคำกล่าวที่ยอดเยี่ยมมาก และพ่อจำสีหน้าของพระสันตะปาปาพ่อดูหลายรอบในคลิป สันตะปาปาตั้งใจฟังพระคาร์ดินัลตาเกล ท่านตาเกลเป็นนักเทววิทยาและเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นนักเทศน์ปัจจุบันเป็นเจ้ากระทรวงที่โรมแล้ว พระคาร์ดินัลตาเกลพูดกับพระสันตะปาว่า พระสันตะปาพระองค์โชคดี เพราะว่า พระสันตะปาตั้งใจฟัง กล้องโคลสไปที่ดวงตาของพระองค์บ่อยครั้ง พระองค์ฉงนเมื่อตาเกลบอกว่า พระองค์โชคดี พระเยซูเจ้าภาวนาเพื่อพระองค์ และกล้องก็โคลสไปที่หน้าของพระสันตะปาพ่อดูตอนแรกหน้าของพระสันตะปาฉงนเพราะว่าเทววิทยาตอนไหนหรือ พระเจ้าภาวนาเพื่อพระสันตะปาปา ที่สุดแล้วพระสันตะปาฟังต่อพระนันตาเกลได้พูดถึงพระวรสารบุญลูกา ที่พระเจ้าภาวนาพูดกับเปโตรก่อนที่พระองค์จะต้องถูกนำไปประหารชีวิตเวลาที่พระองค์กล่าวว่าเปโตรจะสะดุดล้มเพราะพระองค์จะปฏิเสธพระองค์ และ พระเจ้าพูดกับเปโตรว่าเราภาวนาเพื่อท่าน เพื่อท่านจะไม่ล้มเหลวในความเชื่อ เมื่อพูดถึงประโยคนี้พ่อเห็นพระสันตะปาพยักหน้า และยอมรับว่าใช่ เราทุกคนมีโอกาสที่จะล้มเหลวในความเชื่อสะดุดล้มในความเชื่อ แต่ พระสันตะปายอมรับว่านั่นคือคำภาวนาที่ พระเจ้าภาวนาเพื่อ ผู้นำอัครสาวกก็คือนักบุญเปโตร ซึ่งเป็นพระสันตะปาพระองค์แรกและพระองค์พยักหน้ารับพ่อจำได้ว่ากล้องโคลสไปที่ดวงตาน้ำตาของพระองค์คลอเบ้า และใครนันตาเกรบอกว่าพระองค์ช่างมีบุญจริงๆพี่น้องที่รักพ่อฟังตอนนั้นพ่อก็รู้สึกทึ่งกับสิ่งนั้น และวันนี้ในพระวาจาของพระเจ้าเราควรที่จะ มีความทึ่งเช่นเดียวกัน พระเยซูเจ้าอธิษฐานภาวนาต่อพระบิดาเพื่อเราทุกคน นี่เป็นความน่าทึ่งจริงๆเมื่อพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ พระองค์เป็นคนกลางเมดิอาตอร์ระหว่างเรามนุษย์กับพระเจ้ายกเราขึ้นถวายแด่พระเจ้าเปิดประตูสวรรค์ให้กับเราและพระองค์ภาวนาเพื่อเรา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนาเพื่อทุกคน บางทีเราจะคิดว่าเฉพาะในห้องชั้นบนเปล่า พระองค์ตรัสว่าข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนามิใช่สำหรับคนเหล่านี้เท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่จะเชื่อในข้าพเจ้าผ่านทางวาจาของเขาด้วย ประโยคนี้ฟันธงได้เลย สิ่งที่อยู่ในคริสตุสโดมินุส เอกสารที่พูดถึงบรรดาพระสังฆราชคาทอลิกบิชอปทั้งหลาย เป็นความจริงที่ว่าท่านเป็นสังฆราชทำหน้าที่สังฆราชครบถ้วนเต็มเปี่ยมเมื่อท่านประกาศพระวรสาร นั่นคือหน้าที่ที่ทำให้ทุกคนได้เป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซู นั่นเป็นหน้าที่ที่ทำให้ทุกคนที่เชื่อผ่านทางวาจาของเขา บทเทศของพ่อสมเกียรติบทเทศของพ่อพลพลถ้าเราไม่เป็นหนึ่งเดียวกับ พระสังฆราช ไม่เป็นหนึ่งเดียวกับพระสันตะปาปา บทเทศของเราก็ล้มเหลวเหมือนกัน ที่สุดจะกลายเป็นตัวเรา ไม่ใช่พระเยซูอีกต่อไป เพราะสำหรับผู้ที่จะเชื่อในข้าพเจ้าผ่านทางวาจาของเขา และเขาเหล่านี้ในห้องชั้นบนคือบรรดาอัครสาวก ที่พ่อเคยพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พระเจ้าไม่ได้บวชพระสงฆ์นะ พระองค์บวชเฉพาะบิชอปหรือพระสังฆราชเท่านั้น เพราะในห้องชั้นบนมีแต่อโปสโตลอัครสาวก พี่น้องที่รักครับพ่ออยากให้พวกเรามีความสุขจริงๆนะ อยากเห็นดวงตาและชีวิตของพวกเราเหมือนกับพระสันตะปาปาเวลาที่ฟังพระคดีนันตาเกล และคำภาวนาในวันนี้ของพระเยซูเจ้าและคำภาวนาที่พระองค์ภาวนาในลูกา พระสันตะปาปาเองก็ พยักหน้าน้อมรับ ช่างมีบุญจริงๆ เพราะพระเยซูเจ้าภาวนาเพื่อพระองค์และวันนี้จะมีอะไรดีไปกว่านี้ ช่างมีบุญจริงๆ ความสุขแท้ที่พระเยซูเจ้าในคำปราศัยอำลา พระองค์ภาวนาเพื่อทุกคนที่เชื่อในการประกาศข่าวดี ที่เชื่อในพระวาจา พี่น้องที่รักและเหตุผลเดียวเป้าหมายสูงสุด เพื่อโลกจะได้เชื่อ และในโลกนั้นมีความระส่ำระสายมากมายถ้าพี่น้องไปอ่านกิจการอัครสาวกจะเห็นว่าเปาโลชาญฉลาดมาก เปาโลอยู่ท่ามกลางฟาริสีและซัดดูสีซึ่งกำลังจะห้ำหั่น ฟาริสีเชื่อในการกลับคืนชีพเชื่อในวิญญาณเชื่อในจิต แต่ซัดดูสีไม่เชื่อ แต่เป็นพวกเดียวกันแต่เชื่อต่างกัน เปาโลเริ่มทันทีว่าข้าพเจ้าประกาศถึงพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนฟาริสีไม่เชื่อเรื่องการขอโทษซัดดูสีไม่เชื่อเรื่องการกลับคืนชีพ ใช้ชีวิตเสเพล และซัดดูสีนั้นรากศัพท์ของซัดดูสีน่าเศร้าจังเซดักซาโดไคต์ซาดอก ซึ่งหมายถึงบรรดาพระสงฆ์ ซึ่งรู้ทุกอย่างแต่ที่สุดกลายเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าน้อยเหลือเกิน นั่นคือปัญหาที่สุดเปาโลบอกข้าพเจ้าเชื่อในการกลับคืนชีพทำให้สองฝ่ายทะเลาะกันเปาโลก็เลยรอดไป ที่สุดแล้วผู้บัญชาการกองพันก็จับเปาโลไปลงโทษไปเฆี่ยน เปาโลเฆี่ยนได้ไง ข้าพเจ้ามีสัญชาติโรมัน เปาโลฉลาดจริงๆในการดำเนินชีวิต เพื่อจะไม่เป็นทาสเป็นเหยื่อของกระแสโลก ผู้บัญชาการตกใจมีสัญชาติโรมันหรือ เปาโลบอกใช่ ผู้บัญชาการตอบข้าพเจ้าจ่ายเงินขนาดไหนเพื่อให้ได้สัญชาติโรมัน เพื่อให้ได้ครอบครองกระแสโลก ชีวิตแบบกระแสโลก แต่ท่านได้สัญชาติโรมัน พี่น้องที่รักพ่อเชื่อว่าสัญชาติที่เราได้รับยิ่งกว่าสัญชาติยิ่งกว่าเชื้อชาติ คือประชากรของพระเจ้า คือสิทธิ์ของพระคริสตเจ้า สิทธิ์ล้างบาป ฟรีเราให้อิสรภาพแก่เราและนำความสุข ความมีบุญจริงๆที่เราได้เป็นสิทธิ์ของพระเยซู พ่อขอให้เราเข้มแข็งในความเชื่อและมีพลังของพระเจ้าเต็มเปี่ยมเสมอ ภาวนาขอพลังของพระจิตให้เราเข้มแข็งมากขึ้นทุกวันด้วยเถิด อาเมน